สวัสดีครับ เอานี่เปิดมาอย่างโอเค สวัสดีครับ มาอยู่กับผมนะครับ RocKsword นะกับเกม 12 หางออนไลน์เช่นเคยครับผม และวันนี้เนี่ย นะฮะก็ผมจะมาอัดคลิปพิเศษ สำหรับเป็นคลิปส่วนตัวผมเลยนะ ไม่ใช่ว่าเทศกาลอะไรครับ แต่ว่าปกติแล้วเนี่ยหิมะตกในเมืองในเกม 12 หางเนี่ยจะเป็นอะไรที่ผมชอบมากครับ ก็เลยอยากอัดสักหน่อยนะ ไม่เคยได้อัดแบบจริงจังสักปีเลยเนี่ยหิมะตกเนี่ยก็จะมาลองสักหน่อยนะครับปีนี้เนี่ยเราต้องใส่หมวกแครอทสุดหล่อของเราไปเดินเที่ยวกันนะฮะ แล้วก็พา Ancient ไปเดินเที่ยวด้วย และวันนี้เราจะไปดูในเมืองแสงกัน ซึ่งเราก็จะไม่ไปเท้าศูนย์ครับนะ เพราะมันส้นตีนเป็ดเกินไปนะครับ มันคนเยอะ ในเมืองหิมะไม่ตกนะครับ แล้วก็จะเป็นช่วงตอนค่ำ ส่วนข้างๆนี้ก็จะมีของประดับตกแต่งมากมายนะฮะ ซึ่งก็โอ้ คิดบรรยากาศครับว่าแถวนี้เนี่ยมีคนเยอะครับ มันจะเป็นอะไรที่แบบเฮฮาปาร์ตี้มากฮะ จุดพลุไปดิ อ่าฮะนะ ดูมิมี่ครับว่าไอ้ย่ามิมี่เราตามเทศกาลเว้ยรอบนี้ แม่น่ารักจริงๆอ่ะ ยิ้มยังยิ้มตลอดกาลครับไม่ดี มิมี่สองคนนี้ก็ นะ สู้กันไม่เลิก ไม่ตามเทศกาลด้วยครับ เอาเข้าไป มาดูทางด้านของสินฟูครับเดี๋ยวโอ้ยริมพันกัน กล่อง New Year Box ครับ ชุดซันต้า กระเป๋าซันต้า แล้วก็สัตว์เลี้ยงครับผม ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ มีแค่นี้เหมือนปีที่แล้วเลยครับ เอ้ย <laughs> ดูดิ ยังเป็น 2013 จิวอยู่เลย ที่จริงมันต้องเป็น 2015 แล้วไม่ใช่เหรอวะ ก็ช่างมันนะครับ ไปกันดีกว่า เสียดายนะ ถ้าเกิดในเมืองเป็นแบบ ผมคิดไว้นะเว้ยว่าอยากให้ในเมืองเนี่ย พื้นเป็นหิมะครับ แล้วก็มีหิมะตก โอ้โห จะเป็นอะไรที่สวยมาก ไม่รู้นะ ประมูลเราไม่ดูครับ ไม่ดูอ่ะ หวัดดีไอ้ปลาดุกเอ้ย ไอ้ปลาดุก ราคาทองเป็นไงบ้างตอนนี้ โอ้โห กูแลกเลย <laughs> ไม่รีรออะไร แลกเลยครับ ช่วงนี้ราคาทองก็เป็นแบบนี้แหละฮะ ไม่รู้ทำไมคนแลกทองกันเยอะเหลือเกินนะครับ เงินมันเฟ้อ โอ้ย เมื่อยแขน เมืองก็เหมือนกับจะก๊อปปี้เมืองจากปีที่แล้วมาวางในเมืองของปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับเนี่ย เพราะมันแทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยนะ กล่องเกี่ยวของของขวัญไป เราจะเข้าไปลักซ่อนในนี้ ไอ้จะมาตับปั๊บ ตะแก่ <laughs> เล่นอะไรเนี่ย โบนัสเรา อุ้ย เราเห็นหมวกซันต้า โบนัสใส่แวบๆ เราจะไปดูคุณหมีของเรากันก่อน คุณหมีของเรามีอะไรแอบซ่อนไว้ข้างบนหรือเปล่า ไม่มีครับ ก็ ปี 2012 เนี่ย รู้สึกจะตามเทศกาลอยู่ปีเดียวนะครับ ก็คือมีฟักทองอยู่บนเนี้ยนะฮะ แต่มันนานมากแล้วครับ ตอนนี้ก็ไม่มีแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรอีกเลยนะฮะ คุณหมีทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ ไม่ตามเทศกาลเขาเลย ฟันแม่ง เรากลับไปดีกว่า ไม่มีอะไรครับ คุณหมีนี่น่าเบื่อว่ะ ไปเลย ชิวๆ เดี๋ยวครับ เราดูกัน โอเค ตรงนี้ครับ แม่ลุงโบดัสของเราสวัสดีลุง ท่านอาเคเซียทำนายว่าการเดินทางของเจ้าสำคัญมากโอ้แน่นอนท่าน อาเคเซียทำนายว่าการเดินทางของเจ้าอาจจะมันซ้ำไม่ใช่เหรอ ท่านอาเคอ้าวทำนายอีกแล้วเหรอ ทำไมต้องพูดถึงท่านอาเคเซีย ดูเหมือนท่านโบดัสจะยืนหลับใน ถ้าเจ้าต้องการให้ข้าช่วยอะไรบอกมาได้ มาบอกข้าได้นะครับมาบอกข้าได้ใช่ไหมโอเค คือ ท่านโบดัส ไปเดินเล่นที่สวนแสงเป็นเพื่อนหน่อยดิ โอเคกดทอล์กครับ ท่านอาเคเซียทำนายว่าการเดินทางของเจ้าแน่เปลี่ยนเรื่อง บอกให้มันเดินเล่น โอ้โหเปลี่ยนเรื่องว่ะ คาดหวังท่านโบดัสทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ ไม่เข้าใจเลยโบดัสส้นตีนเป็ดอะไรเนี่ยเฮ้ยมาดูเป็ดเปโดของเราครับ นะฮะ เจ้าเป็ดเปโด New Year Box นะครับแล้วก็ New Year Firework เพิ่มขึ้นมา2อย่างครับ New Year Firework เนี่ยโอ้ยผมหากันตาเหลือกอะก้อนกรวด96อัน แล้วก็อุปกรณ์ทำพลุต่างๆครับผมหาได้แค่ ทำได้แค่9อันนะทำพลุปีใหม่ได้แค่9อันครับ ก้อนกรวด96อันโอ้แม่จอด คุณคิดดูครับลง32รอบ ลงอะไรวะ9/5ไป32รอบอะ เรามาดูส่วนนี้ก็ เหมือนกับเปลี่ยนแมปให้เป็นตอนกลางคืนนะฮะ บรรยากาศที่คุ้นเคย ไม่ต้องอ่านแล้วครับเอ้ยอ่านก็ได้ ครับเราจะมาอ่าน ตุนจะพยายามอะไรเนี่ย โอ้มันน่าจะอ่านได้มากกว่า5หน้านะครับเนี่ยคนโพสต์มันก็เยอะอยู่แล้ว นะฮะแถวนี้ก็ไม่มีอะไรครับเหมือนเดิม นะฮะ เพิ่มเสียงหน่อยดีกว่าเพื่อความเมามันในชีวิตฮะฮะฮะ เอาจามอนว่าไง ดีจ้า อุ้ยอีโต้ปักเลย คิดอะไรมาเนี่ย
อาหารรสเลิศต้องทำด้วยใจ
ใจเย็นนะใจเย็น อาหารรสเลิศต้องทำด้วยใจ ถ้าไม่มีใจจะทำได้หรือเปล่า
ข้าจะอ้วนเพราะอ้วนเพราะของอร่อย
ทำไม่ได้สินะ เฮ้ยเราไปดูโรงละครกันดีกว่า สถานที่ที่ผมชอบไปวิ่งเล่น มันได้หายไปแล้ว ผู้คนที่นี่ไปไหนหมดโอ้จอดมันช่างดราม่าเหลือเกินทำไมมันเศร้าอย่างนี้ โรงละคร มันไม่มีอีกแล้วหรอกครับ กลับบ้านเถอะ ไม่ จะดราม่าไปไหนวะเนี่ย <laughs> ไปกลับกิวเถอะนะเดี๋ยวกลับเท้าศูนย์ดีกว่านะครับจะได้ไปชมผู้คนกันบ้าง ไม่ได้มาถ่ายเกมออฟไลน์นะกูมาถ่ายเกมออนไลน์เข้าใจป่ะ นะครับ ต้องไปดูคนสักหน่อย ถึงกับ lag กันเลย ปิด interface ได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ chat bubble โอเคปิดตรงนี้ไม่ได้นะครับปิดได้แต่ bubble สุดยอดเลย ปาด้า ไม่ซื้อเว้ย ดอกไม้ดำ ถ้าซื้อไปจีบหญิงติดได้นี่กูซื้ออ่ะแต่ไม่ได้ไง นะครับ Black Men's โอเคมาดูกันเขาขายอะไร โอ้โห แบบรีบๆซื้อให้เงินเขาเต็มดีไหมเนี่ย <laughs> สะใจ ตึงกลับกิวกันดีกว่า โอเคครับ ไม่มีอะไรแล้วนะนอวิทก็เหมือนเดิมครับผม ส่วนคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้แค่นี้นะครับเนื่องจากเนื้อที่เต็มนะครับไม่ใช่อะไรนะฮะแล้วเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ